สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม SXmusel นะ ก็เราอยู่ในแบบที่มีชื่อว่า Realm Rampage นั่นเองนะ ก็เราอยู่ในแบบที่มีอัปเดตใหม่มานะ เป็นอัปเดตเกี่ยวกับมาดาระและก็ดีโอท่าใหม่ทุกท่าทุกคน สำหรับมาดาระนะ เป็นตัวละครที่ตอนนี้ปรับเป็นฟรีทุกคนตอนแรกเสียเงินนะ ปรับเป็นฟรีแล้วแล้วก็ในเซิร์ฟหลักเนี่ยจะเล่นกันเกลื่อนกลาดมากทุกคนเพราะว่าตัวมันโกงนะ skill ของมัน combo ได้อะทุกคนดู skill หนึ่งเป็นการดูดทุกคนก็ต่อย1 2 3ต่อได้นะ สำหรับอัปเดตใหม่เนี่ยเป็นของมาดาระแปลงหน้าทุกคนปะลองดูดูแปลงร่างปุ๊บวิ่ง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 ยูสไลด์นี่เปิดเน่สังสาระใช่ปะ จะมีสี่ท่าทุกคนสลับมาดาระนะท่าแรกจะเป็น Heaven Concealed นะทุกคนเป็นการกางอาณาเขต ปุ๊บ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 นี่แล้วก็เป็นการเสกหินลงมาท้องฟ้า ก้อนใหญ่มากทุกคนเป็นวงกว้างนะทุกคนแล้วก็โดนตัวเองด้วยนะอ่ะฮะโดนตัวเองด้วยเหรอ ไม่ค่อยสำหรับผมนะท่านี้โกงอยู่นะทุกคนเพราะว่ามันโดนวงกว้างนะแถม damage แรงเอาเรื่องทุกคน ก็เดี๋ยวดูท่าสองทุกคนเอ้ยจะตกทุกคนจะตกโอ้โหตกช่างทุกคนมารีวิวด้านล่างดีกว่า สำหรับท่าต่อไปนะครับ เป็นท่าที่มีชื่อว่า อะไรอ่ะ Greatest Fire นะ เป็นการพ่นควันไฟพ่นไฟดิเออพ่นไฟทุกคนไม่ใช่พ่นควันพ่นไฟทุกคน ท่านี้ไม่แรงมากนะแต่ว่าใช้ combo ได้มันกดค้างได้เหรอหรือว่ามันกดครั้งเดียว อ๋อกดครั้งเดียวทุกคนโอเคนะสำหรับท่าต่อไปคือฟูซูซานโอนั่นเองนะเป็นการกดเลยปุ๊บเป็นการเสกซูซานโอมาไปล่างสนุกทุกคนเฮ้ยมันบังเงินทุกคนนี่ด้านล่างทุกคนอ่ะดูว่าด้านล่างเป็นการกดคลิกทุกคนต้องกดคลิกมันจะฟันทุกคนฟันศัตรู ก็ฟันไปเรื่อยทุกคน อันนี้ก็โหดเหมือนกันนะตีเป็นวงกว้างแต่มีข้อเสียทุกคนคือเดินช้ามากทุกคนนะ มันเดินเป็นเต่าเลยนะทุกคน สำหรับท่าสุดท้ายนะครับ เป็นท่าสกูอะไรอะครัสเซอร์ป่ะ ไหนอ่ะดูตัวนี้มา กดไปเลยทุกคนคืออะไรอ๋อดูทุกคนกันดูแล้วก็ต่อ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 ยทุกคนเชียร์เชียร์ทุกคนโคตรเท่โคตรเท่ สไลด์ต่อยมาสุดท้ายเยส เยสทุกคน เชีย Realm Rampage ทำสุดว่ะทุกคนเอ้า เอาทุกคนผม bug เอ้าเอาเดินอย่างเงี้ย อ่ะลองดูใหม่ทุกคนดูท่าสี่ใหม่นะเผื่อทุกคนอาจจะเห็นไม่ชัดเป็นการดึงมาก็ต่อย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 นะในเตะแล้วก็พุ่งวิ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 ่ง ต่อยมันดึงแล้วก็ดึงกลับมาปุ๊บใช้เน่สังสาระทุกคนเน่อะไรไม่รู้อ่ะเน่สีม่วงอ่ะแล้วก็ต่อยกระดูกทุกคนต่อยอะไรวะกระโหลกนะแตกทุกคนก็สลับตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็น ดีโอ นั่นเองนะ ดีโอ เป็นสี่ท่าใหม่ทุกคนเอ๊ะทำไมตัวล่างมันทับกันเนี่ย อ่ะเอาตัวบนทุกคนเป็นโกโจนะ สามท่าแรกคือสไตล์ลัดทุกคนเป็นการต่อยรวมเหมือนเดิมนะท่านี้จะเหมือนเดิมทุกคนท่าสองคือ Space Ripper ทุกคนเป็นการยิงลำแสงเหมือนเดิมนะมีสองท่าเหมือนเดิมแต่อีกสองท่าใหม่ทุกคน แล้วก็เป็นท่าที่สามเป็น Judgment ทุกคน นี่อันนี้คือท่าใหม่ทุกคน เป็นการต่อยแล้วก็ปามีดใส่นะอันนี้เท่นะคนเท่มากแล้วก็ใช้ combo ได้อันนี้2 3ดาวสแลมนะแล้วก็ skill 3นี่ก็โดนเหมือนกันนะทุกคนนี่ปามีดใส่แล้วก็ตาย สำหรับ skill R ก็เหมือนเดิมนะเป็นเคาน์เตอร์เหมือนเดิมนะทุกคน ท่าที่สี่เนี่ยจะเป็นท่า Vampire Siphon ทุกคนเดี๋ยวใส่ dummy ก่อน มา skill สี่ปุ๊บเป็นการพุ่งเข้าไปหาทุกคน อันนี้เราสามารถจับระยะไกลได้อันนี้ combo ต่อได้ทุกคน ก็พุ่งเข้าไปปุ๊บ เอาไม่โดนทุกคน <laughs> อ่ะพุ่งไปปั๊บจับอ่ะพุ่งไม่โดนอ่ะ เอาใกล้ไกลกันไหมเหรออ๋อต้องใกล้ระยะหนึ่งทุกคนจับใช่ไหมปุ๊บหนึ่งสองสามทุกคนเอ้าผมกดผิดสามแล้วก็ Dark Slam นะแล้วก็ skill สาม Judgment ไปปุ๊บ ปามีดปั๊บ สไลด์สไลด์สไลด์แล้วก็นี้สไลด์ต่อปุ๊บ ผมก็ไม่รู้ combo มากทุกคนผมไม่เคยเล่นดีโอนะสับดีโอเป็นมานี้นะทุกคน สำหรับร่างแปลงเนี่ยผมไม่รู้นะมีร่างไหมนะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมทุกคนมาลองแปลงร่างทุกคน This is the gate high สำหรับท่าเนี่ยผมว่าเหมือนเดิมนะทุกคน อ๋อใช่ทุกคนร่างแปลงเนี่ยเหมือนเดิมนะ ท่าหนึ่งต่อยเตะรัวๆปั๊บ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 ท่าที่สามก็รัวล่ารัวล่าล่าแล้วก็ท่าสี่เวลาทุกคนเป็นกาอาณาเขตนะ ก็สลับต่อไปเนี่ยผมจะให้ดูตัวละคร Roblox นะทุกคนเป็นCurse Necromancer นะ คือเกโทนะทุกคน ก็ผมขออนุญาตหาตัวนี้นะ โอเคนะครับ อยู่ตัวละครใหม่เรียบร้อยนะ เป็นเกโทนะทุกคนมี2 skill นะ ส่วนล่างเนี่ยยังไม่มาทุกคนสลับท่าแรกนะ ชื่อท่าว่า Playful Crown นะทุกคนเดี๋ยวดูการโจมตีทุกคน การโจมตีเป็นการใช้กระบองหวดหนึ่งสองสามสี่กระเด็นนะ ปกติทุกคนแล้วก็หนึ่งสองสามแล้ว slam ก็เหมือนเดิมนะ การเอาใช้ขาทุ่มลงไป งัดขึ้นหนึ่งสองสามงัดขึ้นก็ใช้แขนอีกข้างหนึ่ง ท่าแรก Playful Crown ทุกคนกดเลยปุ๊บเป็นการหมุนกระบองนะ แล้วก็พุ่งไปด้านหน้า อ่ะคืออะไรอ่ะ อ๋อเหมือนเป็นการโจมตีแบบหมุนกระบองไปมาหมุนกระบองไปมาทุกคน ท่าต่อไปคือ Cursed Worm นะ เป็นการเสกหนอนทุกคน ออกมาแล้วก็โจมตีทางระยะไกลนะทุกคน มันต้องโจมตีโดนแบบระยะใกล้ก็ดีทุกคนมันจะได้แบบผลักไปไกลๆนะ มันเป็นการแบบลากไปเลยอ่ะ สำหรับท่าแรกเป็น Playful Crown ให้ดูอีกรอบหนึ่งคนนะ ก็ตีตีหวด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 นะ ก็ถือว่าดีนะทุกคนสำหรับท่าสอง Dark Slam ได้ไหมอ่ะดูทุกคนไม่ทัน แต่ท่านี้โก้อยู่นะทุกคนเห็นไหมมัน damage แรงนะ เอาเรื่องทุกคนเอาเรื่องนะแค่สอง skill นี่ แรงมากนะทุกคน ก็ได้ปะเดี๋ยวผมเอาเกโทเนี่ย ไปเล่นในเซิร์ฟหลักดีกว่านะ ก็โอเคครับวันนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟหลักเรียบร้อยนะ lag มากทุกคน FPS ผมตกมาเหลือ5นะตอนแรกแล้วผมก็ได้ปรับมาเป็น fast mode ทุกคนก็เริ่มดีขึ้นนะไม่เปิดคนนี้ทุกคนเปิดคนนี้เลย skill หนึ่งไป Playful Crown โอ้ไม่โดนทุกคนไม่โดนเฮ้ยแต่มันไปเรื่อยนะไปเรื่อยทุกคนไปเรื่อยนะ โดนโดนโดนเอ้าอุ้ย skill นี้มันอ๋อมัน ผมต้องโจมตีแล้วไกลนะ skill สอง มัน dash มามัน dash สับขาหลอกผมนะ มันควายคนควายโจมตีไม่โดน เอาบล็อกบล็อกบล็อกไป skill หนึ่งหวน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 เอ้าใครขัดเนี่ยทุกคนมาจากไหนเนี่ยทุกคน ไอตัวนี้มาจากไหนเนี่ยเฮ้ยแลไกลทุกคนแลไกลท่าหนอนนะเสกหนอนไปโจมตีไปโดนโดนทุกคนโดนโดนใครไม่รู้ <laughs> โคตรโกงทุกคนโคตรโกงอ่ะ เฮ้ยมันตีมั่วทุกคนมันตีมั่วอยู่นะเฮ้ยไอคนนี้ละเนี่ยผมไม่น่าเข้ามาเลยทุกคนอุ้ยโดน skill สุคุนะ เอามันตี bot ทุกคนมันตี bot นะ เฮ้ยสัตว์ใครปล่อยอะไรเนี่ย เดี๋ยวดีนะไม่โดนผล ไปไป skill skill จบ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  นี่ไงนี่ไงโอ้ยล้มล้ม เอาเอาเอาโอ้ยโดนโอ้ยทุกคน skill สองยังโกงอ่ะมันลากมันหมู่ทุกคน ลากทีเดียวแม่ง10 คนอุ้ยใครเปิดล่างเนี่ยชิบหายทุกคนชิบหายทุกคนชิบหาย โอ้หนีก่อนเลยโอ้หนีก่อนเลย มันสู้อยู่นะมันนวลอยู่ทุกคนมันนวลอยู่ ว่าเอามันเล่นมันให้มันตกโลกวะ มันเล็งผมทุกคนมันเล็งผมมันแค้นผมจัด อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาเอาเอามาบด เอาโอ้โดน skill ซูนะเฮ้ยตรงนี้ทุกคนตรงนี้เลย มันทำอะไรอ่ะ อ๋อมันกลางอาณาเขต เฮ้ยผมว่าผมบินหนีดีกว่าทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็โชว์แค่นี้ทุกคนถ้าอยากให้มี EP หน้าเนี่ยผมขอสัก10ไลค์แล้วกันนะ โอ้ยเจอใหม่คลิปหน้าทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะจุ๊บๆครับ